อารมณ์ของผู้นำ อี ยู ตอนนี้คงมีแต่ความคุ้มคลั่ง ประดังเข้าไปด้วยความผิดหวังเสียใจ ด้วยความโกรธและความกลัวครับ ทุกอารมณ์คงสุมประดังในใจถึงได้ระบายออกมาโดยการหามติที่จะคว่ำบาตรไทยในกรณีที่ประเทศไทยส่งอุยกูร์กลับไปประเทศจีน ซึ่งก็น่าแปลกใจนะครับว่าถ้ารักอุยกูร์ขนาดนั้น สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาทำไมยุโรปไม่ทำอะไร ไม่เห็นมีใครรับไป แม้แต่ในเยอรมันในตุรกีก็ยังมีการส่งอุยกูร์กว่าพันคนกลับไปที่ประเทศจีน ก็น่าแปลกใจว่าทำไมตอนนี้จะมีความรักอะไรนักหนา แล้วจะมากดดันไทยทำไม ในเมื่อประเทศไทยต่างหากที่เป็นคนบากหน้าแบกรับดูแลเลี้ยงดูไว้ตั้งหลายปี แต่สิ่งที่ทำให้ อี ยู ผิดหวังก็น่าจะเป็นปัญหาของพรรคก้าวไกลพรรคเป็นธรรมทั้ง เอ็น จี โอ ทั้งหลายรวมทั้งสื่อใหญ่ ที่เขาชุบเลี้ยงที่เขาซื้อเอาไว้ อุตส่าห์ดูแลตั้งมากตั้งหมายปรากฏว่าไม่ได้ความกันเลย ทำหน้าที่อะไรไม่ได้สกัดกั้นให้อุยกูร์อยู่ต่อไปเพื่อที่ อี ยู จะได้มีไพ่ในการเล่นงานจีนต่อไป ไอ้มนุษย์พวกนี้ที่เขาเลี้ยงไว้เนี่ยไม่ได้ความเลยสักตัว โอ้โห แบบนี้ฝรั่งเขาเรียกว่าเลี้ยงเสียข้าวสุก อี ยู รู้สึกโกรธเพราะว่าสหรัฐอเมริกา คนที่คอยหนุนหลัง อี ยู ตลอดมาขณะนี้พอมีประธานาธิบดีคนใหม่ปรากฏว่าอเมริกาลอยแพยูเครน อเมริกาไม่สนใจอเมริกาตัดงบมากมายที่เคยให้ยูเซด ยูเซดนี่แหละคือคนสำคัญที่ให้เงินคนนั้นคนนี้ที่มีปัญหากันที่เกิดความวุ่นวายในประเทศต่างๆก็ได้เงินจากสนับสนุนจากองค์กรพวกนี้ แล้วก็มีพวกท่านทูต อี ยู ต่างๆนั่นแหละคอยเสนอหน้ามาให้ท้ายในประเทศไทยช่วงม็อบสามนิ้วมากมายพี่น้องก็ไปเช็คดูได้ว่ามีท่านทูตประเทศไหนรวมหัวกับพรรคการเมืองฝ่ายไหนที่คอยไปให้ท้ายสนับสนุนม็อบสนับสนุนให้เขาสร้างความวุ่นวายกว่าประเทศไทยเราจะรอดมาได้นี่ก็เกือบตุยไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพออเมริกาลอยแพไป นี่ทำให้ อี ยู โกรธมากมาย เจ้านายที่เคยรักเคยเมตตาเคยสนับสนุนกันมากลับลอยแพทิ้งพวกเขาไป นี่เสียหายร้ายแรง ซึ่งส่งผลให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกที่ประดังครั้งใหญ่ในใจของ อี ยู ก็คือความกลัว เขากลัวรัสเซียครับ เขาแย่เขาหาทางรังแกเขาหาทางทำร้ายเขาหาทางทำลายรัสเซียโดยใช้ยูเครนโดยใช้นายเซเลนสกี้ประธานาธิบดีโง่เง่าที่เป็นทาสของพวกเขาเนี่ย เอาประเทศตัวเองไปก่อสงครามเกิดไฟลุกท่วมแผ่นดิน แต่ปรากฏว่ารัสเซียจีนและพันธมิตรของเขาแข็งแกร่งกว่าที่ฝรั่งพวกนี้คิดไว้ ผลสุดท้ายอเมริกาถอยไปเอง ตอนนี้ยูเครนยังไงก็ต้องล่มสลายยังไงก็แพ้รัสเซียแน่ และรัสเซียจะกลายเป็นภัยคุกคามครั้งสำคัญที่ยุโรปหวั่นไหวที่สุด <laughs> สายลับเก่า เค จี บี อย่างปูตินน่ะนะ ถ้าใครรังแกเขาไว้ ถ้าใครทำอะไรเขา บอกได้เลยครับ จนตายไม่มีวันลืม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ยุโรปต้องผวาตลอดไปก็คือพวกเองได้แย่ให้หมีร้ายตัวใหญ่ ทรงอำนาจ โกรธแค้นเต็มบดา ยุโรปจะต้องขวัญผวาน่ากลัวตลอดไป แต่มันน่าสมเพชใจ ที่ท่านกลับระบายความกลัว ระบายความโกรธ ระบายความผิดหวังออกมาโดยการมารังแกประเทศไทย ซึ่งพวกเราไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย ทุกสิ่งทุกอย่างพวกท่านก่อขึ้นกันเอง พวกท่านต้องรับผิดชอบกันไป ประเทศไทยไม่เกี่ยวกับพวกคุณนะครับ